ดึงกรมาล้วงเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดขึ้น อ่าทำการปลดด้านข้างนะครับหนึ่งจุด ค่อยๆหย่อนเวทีลงมา เลื่อนออกมาเลยปื๊ด เสร็จแล้วก็วางลงไป เนื่องจากจะนำไป present เนี่ย เราจึงมี shelf ทางด้านท้าย มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้แคลรี่บอยมีอะไรดีๆ มานำเสนออีกแล้ว นั่นก็คือตู้ คาร์โก บ็อกซ์ ที่สามารถทำเป็นตู้รถเวทีได้ ติดตั้งอยู่กับหน้าของ Toyota Hilux Champ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารถคันนี้น่ารักแล้วก็ทำเป็นเวทีกันยังไง ตามน้ำมาเลยครับ
CARRYBOY.
รถคันนี้นะครับเป็นตู้ คาร์โก บ็อกซ์ ดัดแปลงพิเศษ ตรง skirt เองเนี่ยจะทำเข้ารูปกับโฉมของ Toyota Hilux Champ โดยเฉพาะนะครับ ข้อดีของ Carryboy คาร์โก บ็อกซ์ นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยรถเนี่ยจะเป็นตู้สีขาว แต่คราวนี้ความที่มันเป็นพื้นเรียบ เราสามารถสั่งทำสติกเกอร์เพื่อเป็นโฆษณาไปในตัวได้ เรามีทีมงานที่จะ support เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ อย่างคันนี้เองนะครับเป็นของคูโบต้าก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ด้านนอกมีจุด power plug สามารถใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จากไฟบ้านได้ ทางด้านหน้านะครับ มีตัวกันลมนะครับ หรือ cap ด้านบนนะฮะ จุดไฟด้านบนก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ถูกต้องตามกฎของกรมขนส่ง อันดับแรกผมจะเปิดเวทีทางด้านข้างก่อน ให้ดูเลยนะฮะ เราก็ทำการปลดล็อกนะฮะ safety แบบนี้ทั้งสองจุดนะครับ ทางด้านท้ายจะมีกุญแจล็อกด้วยนะฮะ ปึ๊บก็ทำการเปิดตู้ ดึงกรมาล้วงเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดขึ้น ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโช้คสองตัว แล้วก็มีตัว safety กันลมตรงนี้นะครับ เป็นตัวล็อก การกางเวทีนะครับ ให้ทำการดึงขา อ่า แบบนี้นะฮะ แล้วก็กดตรงนี้ให้ตั้งฉากทั้งสองข้างเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการนำเวทีลง อ่าทำการปลดด้านข้างนะครับหนึ่งจุด ค่อยๆหย่อนเวทีลงมา ตรงทางด้านเท้าของเขาเองเนี่ยก็สามารถปรับจูนนะครับ ให้ได้ระดับเป็นเวทีแบบเสมอ เก้าสิบ องศากับพื้นได้ เราจะมีบันไดทางด้านข้างให้ตรงนี้เลื่อนออกมาเลยปื๊ด เสร็จแล้วก็วางลงไป ทางด้านท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับปลดสลักทางด้านข้างออกนะครับผมแบบนี้ ทั้งสองข้างนะครับผมแล้วทำการเปิด ตัวโช้คเนี่ยจะเบามากเลยนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ มีโช้ค มีตัว safety อยู่ตรงนี้สำหรับพื้นลูกค้าเลือกเป็นอลูมิเนียมลายตีนเป็ดแบบไร้รอยต่อ สังเกตว่าเป็นแผ่นแบบเต็มเลย แล้วก็ไม่มีรอยต่อด้วย ข้อดีของลายตีนเป็ด หนึ่ง กันลื่น สอง ทำความสะอาดง่ายนะครับผม วิธีการขึ้นก็ขึ้นได้สองแบบก็คือขึ้นจากทางด้านบันไดท้ายก็ได้ หรือว่าจะขึ้นจากทางบันไดตรงนี้ก็ได้ก็สะดวกดีนะครับเวลาทำการใส่ safety เนี่ยเราจะมีรูให้อยู่ให้เสียบจากด้านบนลงมาด้านล่าง ทางด้านหลังก็เช่นกันนะครับอ่าแบบนี้นะครับนะ ความพิเศษของรถคันนี้นะครับ เนื่องจากจะนำไป present เนี่ย เราจึงมี shelf ทางด้านท้ายให้นะครับไว้สำหรับวางสิ่งของเพื่อการขายเลย ก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ว่าต้องการความสูงใน shelf แต่ละชั้นเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราไม่ fix แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะฮะเรามีทีมงานดีไซน์ให้ จะเอาตู้กี่แบบ เอากี่ตอน หรือว่าจะดัดแปลงยังไงให้เหมาะสมกับลูกค้าตรงนี้เราสามารถทำได้ แสงสว่างภายในรถนะครับ ลูกค้าก็สามารถบอกได้เลยว่าต้องการความสว่างแค่ไหนและกี่จุดนะครับ ตรงนี้เราจะเป็นใช้แบบเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะฮะ ทางด้านท้ายก็มีนะครับผม จุดต่อมานะครับก็จะมีตัวเรื่องของหม้อแปลงไฟนะครับ ว่าตอนนี้ใช้ไฟไปเท่าไหร่แล้ว เมื่อเราเสียบปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อุปกรณ์ใดๆที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี้ได้เลย ก็จะมีตัวปลั๊กให้ มีตัวสวิตช์แสงสว่างให้ นอกจากติดตรงนี้แล้วเนี่ยลูกค้าก็สามารถบอกเพิ่มได้นะต้องการให้ติดตัวไหนเพื่อความสะดวก จุดต่อมาตรงนี้นะครับ ตรงแคปด้านหน้าเองเนี่ยจะมีที่เหลือเยอะมาก เราจึงทำบานประตูตัวนี้เป็นช่องเก็บของได้อีกหนึ่งจุดต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเก็บกันนะครับ ปลดสลักล็อกก่อน แบบนี้นะครับ ทุกจุดนะครับ ก็กดลงไปอย่างนี้เลย นะครับปลดสลักล็อกนะครับ ให้เข้ากร ทั้งซ้ายและขวาการเก็บบันไดนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ลูดเก็บเข้าไปในเกละแบบนี้ ดันเวทีเข้าไปที่เดิม แบบนี้ ทำการล็อก นะครับต่อมาเก็บขา ทั้งสองข้างให้เรียบร้อย ครับก็ทำการปิดบานพับเช่นเดิมนะครับ อึ๊บนะฮะใช้แรงนิดนึง อ่าเสร็จแล้วก็ทำการล็อก ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการทำภารกิจต่างๆในเรื่องของการค้าขายหรือว่าจะให้เป็นรถทำเงินของท่านนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เรานะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สอง แปด ห้า แปด ห้า อีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ เจ็ด ห้า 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 นอกจาก product ดีๆแบบนี้แล้วนะครับเรายังมี product อื่นอีกมากมายนะที่ท่านสนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แครี่บอย ดอท คอม ช่องของเราไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านดำบ้านแดงนะครับอาทิเช่นรถบ้านนะครับรถสาย camper รถพยาบาลรถตู้เย็นรถตู้แห้งนะครับอุปกรณ์ accessory ต่างๆที่ท่านสนใจและอย่าลืมนะครับปลายปีนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้เจอกันที่งาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบสอง ท่านจะเจอ product Carryboy ที่เป็น New Product อันนี้ขอบอกเลยว่าสาย camper ห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้นวัดขอตัวไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ
Carryboy, the name of quality and design.